แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คำสำหรับรีวิวเครื่องบินฝึกบินและโจมตีเบา Aero L สามสิบเก้า Albatros รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครอบคลุมรายละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาล่าสุดไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องและไม่มีการแบ่งซีนตามคำขอของคุณ ถ้าพูดถึงเครื่องบินฝึกบินที่ได้รับความนิยมและถูกใช้งานมายาวนานที่สุดลำหนึ่งในโลกชื่อของ Aero L สามสิบเก้า Albatros คือชื่อที่นักบินทั่วโลกต่างคุ้นเคย ด้วยประวัติที่ยาวนานตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบัน L สามสิบเก้า กลายเป็นเครื่องบินฝึกที่ใช้โดยกองทัพมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Aero Vodochody จากสาธารณรัฐเช็กได้นำรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดกลับมาอีกครั้ง ในชื่อว่า L สามสิบเก้า เอ็น จี Next Generation ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นพัฒนาเต็มรูปแบบจากต้นแบบเดิม ทั้งในด้านโครงสร้างสมรรถนะและเทคโนโลยีภายใน เริ่มจากภายนอก L สามสิบเก้า Albatros รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความสง่างามของเครื่องบินฝึกยุคโควอไว้อย่างครบถ้วนแต่ได้รับการปรับดีไซน์ให้ล้ำสมัยมากขึ้นตัวเครื่องมีความยาวประมาณ สิบสองจุดศูนย์สาม เมตร ปีกกว้างประมาณ เก้าจุดห้าหก เมตร และสูงประมาณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด เมตร น้ำหนักเปล่าประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม และสามารถบินขึ้นด้วยน้ำหนักสูงสุดประมาณ ห้าพันแปดร้อย กิโลกรัม โครงสร้างหลักของลำตัวเป็นวัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์แบบใหม่ ทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแกร่งและสามารถใช้งานได้หลายพันชั่วโมงระบบแอโรดินามิกได้รับการปรับปรุงให้มีแรงต้านต่ำลง และสามารถทำการบินในมุมสูงชันและเลี้ยวแรง G ได้อย่างราบรื่น ปลายปีกมี hardpoint สำหรับติดตั้งอาวุธหรืออุปกรณ์ฝึก เช่นระเบิดจำลอง กระเป๋ากล้อง flare หรือแม้แต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเบา เช่น เอ็ม เก้า หรือ ไอริส ที เพื่อการฝึกสมจริงโครงสร้างช่วงล่างได้รับการออกแบบให้สามารถใช้งานในสนามบินย่อยหรือรันเวย์ไม่เรียบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน L สามสิบเก้า Albatros ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ William International เอฟ เจ สี่สิบสี่ถึงสี่ เอ็ม ที่ให้แรงขับประมาณ สามพันแปดร้อย ปอนด์ถือว่าแรงกว่าเครื่องยนต์รุ่นเดิมอย่างมากช่วยให้เครื่องบินมีอัตราเร่งและเพดานบินสูงกว่า L สามสิบเก้า รุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมท ศูนย์จุดแปด ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจฝึก ลาดตระเวน หรือแม้แต่ภารกิจโจมตีเบา ระยะบินสูงสุดของ L สามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม และเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ฟุต เครื่องบินสามารถบินต่อเนื่องได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจฝึกบินระยะไกลหรือการแสดงทางอากาศ เมื่อเข้าสู่ห้องนักบิน L สามสิบเก้า เอ็น จี ปี สองพันยี่สิบห้า จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากจากยุคก่อน cockpit ทั้งหมดได้รับการออกแบบใหม่ให้เป็นระบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผล แอล ซี ดี หลายจอที่แสดงข้อมูลเรดาร์ ระบบนำทาง สถานะเครื่องยนต์ และระบบอาวุธแบบเรียลไทม์ ห้องนักบินแบบตันเดมคือที่นั่งครูฝึกอยู่ด้านหลังและนักบินฝึกอยู่ด้านหน้าเบาะนั่งทั้งสองตำแหน่งสามารถปรับระดับได้ พร้อมระบบถอดเบาะฉุกเฉิน Ejection Seat จาก Martin Baker รุ่นใหม่ที่สามารถใช้งานได้แม้ในระดับต่ำและความเร็วต่ำ ระบบควบคุมภายในห้องนักบินเป็นแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ซึ่งเหมือนเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ช่วยให้นักบินฝึกได้เรียนรู้การควบคุมที่เหมือนจริงตั้งแต่วันแรก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดใน L สามสิบเก้า เอ็น จี ถูกอัปเกรดด้วย Avionics จาก Genesis Aerosystem และสามารถฝึกใช้ระบบราดาร์ Targeting Pod หรือ Mission Computer แบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ชั้นนำอย่าง เอฟ สิบหก หรือ แจส สามสิบเก้า Gripen ซึ่งทำให้ L สามสิบเก้า กลายเป็นแพลตฟอร์มที่พร้อมเชื่อมต่อกับเครื่องบินรบจริงในภายหลังได้อย่างไร้รอยต่อ ในด้านการฝึก L สามสิบเก้า ยังรองรับระบบฝึกบินเสมือน Embedded Training System ที่สามารถเชื่อมต่อกับซิมูเลชันภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์นักบินสามารถจำลองการรบกับเป้าหมายเสมือนจริงได้แม้ขณะบินอยู่กลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงกับห้องบังคับบัญชาและครูฝึกผ่านระบบ Data Link ได้แบบเรียลไทม์เพื่อดูการกระทำของนักบินตลอดภารกิจ ระบบความปลอดภัยภายในลำได้รับการปรับปรุงทั้งหมด รวมถึงระบบควบคุมอุณหภูมิและแรงดัน ระบบออกซิเจนอัตโนมัติและ canopy แบบใหม่ที่แข็งแรงขึ้นและป้องกันการแตกจากแรงกระแทกขณะบินด้วยความเร็วสูง สำหรับการใช้งานจริง L สามสิบเก้า Albatros ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินฝึกเท่านั้น แต่ยังสามารถทำภารกิจโจมตีทางอากาศได้จริง ด้วยการติดตั้งจรวดขนาดเล็ก ระเบิดนำวิถี หรือแม้แต่กระเป๋าปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งสามารถใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย สนับสนุนภาคพื้นดิน หรือแม้แต่การป้องกันชายแดนในสภาวะงบประมาณจำกัด ต้นทุนในการใช้งานถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของ L สามสิบเก้า Albatros ปี สองพันยี่สิบห้า เพราะมีค่าดำเนินงานเพียง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงบินเทียบกับเครื่องบินฝึกขั้นสูงอื่น ๆ ที่อยู่ในช่วง สามพัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง เครื่องบินสามารถเข้าซ่อมบำรุงได้ง่าย โดยใช้โครงสร้างโมดูลาร์และอะไหล่ส่วนใหญ่สามารถผลิตหรือซ่อมแซมได้ในประเทศของผู้ใช้งาน ราคาซื้อของ L สามสิบเก้า Albatros ปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกแต่โดยทั่วไปจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งรวมถึงระบบอาวุธขั้นพื้นฐาน ระบบฝึกบินภาคพื้นดิน และบริการหลังการขายจากทาง Aero Vodochody L สามสิบเก้า ได้รับความสนใจจากกองทัพหลายประเทศ เช่น ฮังการี เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และประเทศในแอฟริกาหลายแห่งซึ่งต้องการเครื่องบินฝึกที่สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้เมื่อต้องการ และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายต่ำและฝึกใช้งานง่าย ไม่เพียงแต่ใช้ในการฝึกและปฏิบัติภารกิจเท่านั้น L สามสิบเก้า ยังเป็นที่นิยมในกลุ่มพลเรือนระดับสูงที่ต้องการเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวความเร็วสูง เพราะสามารถดัดแปลงภายในให้เป็นแบบ single seat cockpit สำหรับนักบินพลเรือนพร้อมการตกแต่งพิเศษในสไตล์สปอร์ตเจ็ตที่ไม่เหมือนใครในโลกของอากาศยาน ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีและการอัปเกรดเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ L สามสิบเก้า Albatros ยังคงครองตำแหน่งหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ดีที่สุดในโลก เป็นสะพานเชื่อมระหว่างการเรียนรู้เบื้องต้นไปสู่การบินรบจริง และยังสามารถเปลี่ยนบทบาทได้อย่างยืดหยุ่นตามสถานการณ์ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เพียงแต่บินได้ดี แต่มันยังมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์อย่างมหาศาลต่อประเทศที่ต้องการกองทัพอากาศที่คล่องตัว งบประมาณประหยัดแต่พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในยุคใหม่ และนั่นคือเหตุผลที่ L สามสิบเก้า Albatros ยังเป็นดาวเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างแท้จริง หากคุณต้องการเวอร์ชั่นนี้ในภาษาอังกฤษ ย่อให้เหมาะสำหรับวิดีโอ สิบ นาที หรือแยกเป็นตอนๆสำหรับ TikTok Shorts ก็แจ้งได้เลยครับผมสามารถปรับให้เหมาะกับรูปแบบที่คุณต้องการใช้งาน